ครับก็มาถึงวันที่ 15 มกราคมแล้วนะครับ วันที่ 15 มกราคม นำฝากเช็คเลขที่ 4481234 ธนาคารกรุงเทพ สาขาพระราม 4 ที่ได้รับจากบริษัท CC จำกัด ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เลขที่บัญชี 0812799109 นะครับ เราก็เข้าโปรแกรมเลยนะครับ ไปที่ระบบเช็คนะครับ กดคลิก Workflow นะครับ คลิกที่ใบนำฝากครับ เสร็จแล้วจะขึ้นว่าสาขาสำนักงานใหญ่ สมุดบัญชีเงินฝากนะครับ แต่อันนี้มันเป็นกระแสรายวันนะครับ เราต้องแก้เป็นออมทรัพย์นะครับ เราก็หาออมทรัพย์ ก็ไปที่พีรณัฐทับออมทรัพย์นะครับ เสร็จแล้วก็กดเลือกหรือ Enter นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ รอโปรแกรมรันสักแป๊บหนึ่งนะครับ กดปิดนะครับ กดเพิ่มนะครับ หรือ F3 นะครับ เสร็จแล้ว เราก็คีย์ไปวันนี้ วันที่ 15 เดือนมกราคมปี 54 นะ 15 มกราคม ปี 54 นะฮะ 15 มกราคมปี 54เลขที่เช็ค เราก็ไม่รู้ เราก็กดจุด กด enter นะครับ เพื่อหาเลขที่เช็ค เลขที่เช็ค วันที่ 15 นี่ เลขที่ 4481234 ครับ 4481234 เป็นของบริษัท CC ครับ ของบริษัท CC เราก็คลิกเลือกเลยนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ สาขาพระราม 4 เช็คในกรุงเทพ เช็คในกรุงเทพนี่ไม่เสียค่าธรรมเนียมครับ แล้วก็กดเซฟเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กด escape ครับ ยกเลิกข้อมูลนี้ไหม กด yes ครับ แล้วก็กด escape ครับ กด cancel ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ